สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกๆคน ดิฉันชื่อนางสาวจินตลาสว่างโศก ชื่อเล่นชื่อว่าคุณครูบี เป็นครูสรชกศนอำเภอเทพสถิตค่ะ นักศึกษาคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ง่ายๆเลยนะคะ สัปดาห์หนึ่งจะมีอยู่ 7 วันค่ะ เรามาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ วันอาทิตย์ Sunday วันอาทิตย์ Sunday ค่ะ เริ่มสะกดคำกันเลยนะคะ S U N D A Y Sunday S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ค่ะ คำที่สองนะคะ Monday วันจันทร์ Monday วันจันทร์ค่ะ เริ่มสะกดคำง่ายๆเลยนะคะ M O N D A Y Monday M O N D A Y Monday วันจันทร์ค่ะ คำที่สามนะคะ Tuesday วันอังคาร Tuesday วันอังคาร สะกดง่ายๆเลยนะคะ T U E S D A Y Tuesday วันอังคาร คำที่สี่นะคะ Wednesday วันพุธ Wednesday วันพุธ สะกดง่ายๆเลยนะคะ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธค่ะ
คำที่ห้า Thursday วันพฤหัส Thursday วันพฤหัส
สะกดง่ายๆเลยนะคะ T H U R S D A Y
Day
Thursday วันพฤหัส
วันพฤหัส Thursday
Thursday
วันพฤหัส
วันพฤหัส
Friday วันศุกร์ Friday วันศุกร์
สะกดง่ายๆเลยนะคะ F R I D A Y Friday วันศุกร์ Friday วันศุกร์
คำสุดท้ายแล้วนะครับนักศึกษา Saturday วันเสาร์ Saturday วันเสาร์ ต่อไปครูบีจะสะกดคำให้ฟังครับ
สะกดง่ายๆเลยนะคะ S A T U R D A Y Saturday
Saturday วันเสาร์ Saturday วันเสาร์
เป็นยังไงบ้างคะนักศึกษาพอที่จะท่องได้ไหมคะ โปรดติดตามในเนื้อหาตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูบี และคุณครูมาลิ ขอฝากให้นักศึกษากลับไปทบทวน สวัสดีค่ะ